สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ คนที่ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเป็น เอฟ ซี ให้กันมาตลอดนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักของชาวราศีธาตุน้ำในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนะคะ โอเคมาดูเลยนะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษเอ้ย เดือนมิถุนายนนะคะ หมายเลขห้า attachment นะคะ หมายเลขสี่สิบเอ็ด seven chakra Archangel Uriel นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Victory ว้าว หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ หมายเลขต่างๆที่อยู่บนไพ่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นของคุณได้ เมย์รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะจัดการ attachment อะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตตัวเองได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเชื่อมคุณไว้ ที่มันยื้อที่มันรั้งคุณไว้ เมย์รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เซนส์คุณจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยนำทางให้คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันพันธนาการคุณได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นตรงนี้นะ จะมีโซ่ตรงนี้ถ้าเห็นนะคะ อ่ะ โอเค ช่วงนี้คุณจะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกจองจำ เหมือนคนที่รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง มันเหมือนมันมีอะไรที่เหนี่ยวรั้งหรือว่ายึดติดคุณไว้นะคะ หมายเลขสิบสาม Fork in the road คุณไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะคะมันขึ้นมานะ ไปซ้ายดีไปขวาดีนะคะ Observer หมายเลขสี่สิบเก้า คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เมย์รู้สึกว่าอาจจะส่องคุณอยู่ไกลๆ คอยติดตามชีวิตคุณอยู่ไกลๆนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ No place like home มันไม่มีสถานที่ที่ไหนที่มันเหมือนบ้าน บางครั้งบ้านหลังนี้ก็อาจจะหมายถึงการที่คุณเองจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมามองความรู้สึกตัวเอง กลับมามอง เอ่อ มาเห็นความรัก มาเห็นความ มาเห็นใจตัวเองนะคะ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย คือบ้านของคุณ บ้านที่อยู่กับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มันไม่ใช่คนอื่น มันไม่ใช่สิ่งอื่น แต่ร่างกายคุณตัวคุณเอง อยู่กับคุณตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก บ้านหลังนี้สำหรับคุณเนี่ยสำคัญมาก ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะต้องหันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น หันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรในชีวิตในช่วงนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ยสถานการณ์ของคุณตอนนี้น่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ ว่าจะไปทิศทางไหนดี บางคนมันมีภาระบางสิ่งบางอย่างที่ยึดคุณไว้ บางคนอาจจะเป็น หนึ่ง ทำธุรกิจร่วมกัน แต่งงานกันแล้ว มีลูก มีอะไรที่ต้องรับภาระร่วมกันก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงหลังเนี้ย ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นช่วงที่เมย์รู้สึกว่าคุณเองจะได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณเองต้องการนะคะ ถ้าคุณเองต้องการเป็นอิสระ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นอิสระในสิ่งที่ตัวเอง อ่า ต้องการมาเสมอนะ สำหรับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานแล้วเรื่องราวของคุณ เชิญฟังต่อกันได้เลยนะคะ ต่อไปเมย์จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ดูว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ดูดูตัวคุณเสร็จ เมย์จะดูอีกคนหนึ่งให้นะคะ โอเค มา มาดูว่าตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Ten of Cups นะคะ บางคนใช้เวลาที่จะอยู่ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะคะ ช่วงเนี้ยมันเป็นไพ่ No Place Feel Like Home เมย์รู้สึกว่าคุณเองจะใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขจริงๆนะคะ ไม่ใช่ความสุขปลอมๆนะ คุณมีโอกาสที่จะได้กลับบ้าน เดินทางกลับบ้านเกิด หรือว่าไปใช้เวลากับครอบครัวนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ Ten of Wands นะคะ ภาระหน้าที่รับผิดชอบ สิ่งที่คุณเองแบกรับมาตลอด หกถ้วย กับคนเก่าๆ กับความรักเก่าๆ กับความสัมพันธ์เก่าๆ ที่อาจจะยังยื้อ หรือว่ายังผูกติดกันอยู่นะคะ เป็นภาระสัมพันธ์กันอยู่ก็ได้ สามเหรียญ บางคนเป็นธุรกิจนะคะ ที่ทำร่วมกัน เก้าไม้เท้านะ บางคนตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณเจออยู่คือปัญหาในครอบครัวคุณนี่แหละนะ เป็นปัญหาที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าจะต้องเป็นผู้แบกรับในความสัมพันธ์ เป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในครอบครัว แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกเหมือนอยากจะมีคนช่วย รู้สึกเหมือนอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ ให้ชีวิตคู่นี้มันไม่ได้เหนื่อย มันกลับมามีความสุขเหมือนช่วงแรกๆที่เราคบกันก็ได้นะคะ แต่มันเป็นภาระที่เมย์รู้สึกว่าคุณเองตั้งใจที่จะรับมันนะ ตั้งใจที่จะรับผิดชอบ แต่ว่าคุณเองก็เหนื่อยนะคะ ดูจากไพ่แล้วก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันนะคะ อ่ะ ขยายไพ่สิบถ้วยค่ะ Justice มีโอกาสที่จะได้คิดในเรื่องของการ บางคนนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ การแต่งงานใหม่ ครอบครัวใหม่ แต่ว่ามันมีภาระสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับครอบครัวเดิม กับคนรักเดิมๆ ที่คุณเองอาจจะยังจะต้องมีภาระรับผิดชอบอยู่ มันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนื่อยและอึดอัดนะคะ สิบไม้เท้าเป็นไพ่ The World คุณเองแบกรับแล้วรู้ดีว่าสิ่งที่คุณแบกรับนะตอนนี้ ภาระที่คุณแบกรับนะตอนนี้ มันมีจุดจบ มันมีเหตุผล เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้สร้างสิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณเองนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงก็ได้ Six of Cups Death เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนเก่าๆ คนเดิมๆที่คุณจะต้องดิวอยู่นะ อืม มันไม่ใช่เรื่องราวของคนใหม่ อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ ฝั่งเขาก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่มันจะต้องคุยกัน มันไม่ใช่เรื่องของคนสองคน มันอาจจะไม่เรื่องของ สามสี่ คนเข้ามาที่มันอาจจะมีเข้ามาผลในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Empress แม่มองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ยัง ก็ยังดวงดีนะ ก็ยังมีเสน่ห์ ก็ยังมี มีความสามารถที่จะ ที่จะ <coughs> จัดการปัญหาต่างๆด้วยตัวคุณเองได้ เนาะ มันแค่ว่า ตัวคุณเองเอาอยู่ แต่ว่าการที่คุณเองจะเอาอยู่ในทุกๆเรื่อง มันจะต้องพึ่งพาคำว่าเมตตา คุณเองจะต้องใจดีและใจเย็นนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ได้ให้เขาช่วยเหลือนะคะ ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่ามีอิสระจากสิ่งที่คุณเองเป็นพันธะผูกพันอยู่ณตอนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูว่า เขาคนนั้นเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ สำหรับคนที่สนใจสั่งจองหินกำไลนะคะ สร้อยหินมงคลนะ ตอนนี้จะมีพวงกุญแจกับสร้อยข้อมือนะคะ ก็สามารถสั่งจองกันได้ จะทำให้ เฉพาะของใครของมันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เมย์ใส่ อันนี้เส้นนี้เมย์จะเสริมความรักของเมย์โดยตรงนะ อันนี้ก็จะเสริมในเรื่องของความโชคดีทางการงาน แล้วก็การเงินนะคะ อันนี้จะ อันนี้จะเมย์จะทำจากดวงของตัวเองเนาะ เส้นนี้ก็จะเป็น ที่เมย์เออใส่ได้ โอเค ความรัก โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลูพีสนะคะ เอ่อ เอลาพีส อันนี้ก็จะเสริมพลังดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของเมย์นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอเมติสนะคะ ที่จะเสริมพลังงานดาวเสาร์ที่เป็นดาวการ การงานของ เออ การเงินของเมย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิทรินนะคะ ก็จะเสริมพลังงานดาวพฤหัสเหมือนกันเนาะ อืม ก็อยู่ที่ว่าคุณต้องการจะ เสริมเรื่องไหนนะคะ แจ้งไม่ได้บอกไม่ได้นะคะ อ่ะ แต่ว่าสร้อยหินเนี่ยจะทำการจัดส่งให้หลังจากทำพิธีให้แล้วนะ จะเป็นพิธีใหญ่ที่จัดขึ้นนะคะ ที่วัดกอโชค อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ นะคะ จัดวันที่ห้านะคะ เสาร์ที่ห้ากรกฎาคมนะคะ ขอคนที่รอได้นะ เพราะว่าเมย์แจ้งไปก่อนแล้วว่าจะจัดส่งให้หลังจากทำพิธีให้เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะ มาดูว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ The Hierophant บางคนเป็นคนที่คุณแต่งงานด้วยนะคะ เป็นสามีเป็นภรรยาของคุณนี่แหละ The Tower แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีเรื่องของการเลิกลาหย่าย้าง <laughs> หย่า หย่าร้างนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้น ตัวเขาเองรู้สึกว่าการที่คุณเลือกที่จะไป หรือว่าการปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ณตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาอาจจะไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่ตัวเขาเองอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินกระทันหัน เสียทรัพย์สินกระทันหัน แล้วมันอาจจะต้องมาพึ่งพาตัวคุณเองนะคะ อ่า แปด ดาบ ขยาย Two of Cups ขึ้นมาคู่กัน ตัวเขาเองยังรักคุณอยู่ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป แต่เหมือนตอนนี้ตัวเขาเองอาจจะต้องการนะคะ ให้ตัวคุณเองจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน อืม ไหนดูซิ บางคนเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบถูกหลอกถูกโกงเรื่องเงินได้นะคะ แล้วก็มันทำให้สภาวะตรงนั้นน่ะ มันคุณเองจะต้องมาแบกรับต่อ เพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เมย์รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ที่เมย์อ่าน ความรักนี้ที่เมย์อ่าน ไม่ใช่คนที่เป็นแฟนกัน มันเป็นพลังงานของคนที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องรับภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกันอยู่นะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ขยายไพ่ The Hierophant ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ได้ Page of Swords ตัวเขาเองอ่ะยัง เมย์รู้สึกว่าเขาอาจจะโตกว่าคุณ แต่ว่าเขามีความเป็นเด็กมากกว่าคุณนะคะ เหมือนตัวเขาเองยังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง The Tower ไพ่ Nine of Cups เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้ความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยเลิกกันไปแล้วหรือมีปัญหากันไปแล้ว บางคนนะคุณอาจจะมีคนเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบช็อกนะคะ ช็อกว่าแบบโอ้ทำไมคุณมีคนเข้ามาเร็ว ทำไมคุณเองเริ่มต้นกับตัวเองเร็ว ทำไมไม่รอเขา เขาคิดว่าคุณเองอยากจะให้โอกาสหรือให้อภัยเขามาตลอดอะไรเงี้ย ไม่รู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณดีๆนะ มันคือว่าตัวเขาเองมีเกณฑ์ที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณดีๆ อยากที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะเข้าหาด้วยคำว่าอ่อนโยน แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาเมย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่มันเกิดขึ้นในฝั่งของเขา ตอนนี้ตัวเขาเองเขารอให้ตัวเองเคลียร์ปัญหาการเงินหรือภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองมีอยู่ เพื่อที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกับคนใหม่ หรือบางคน คนคนนี้อาจจะมีคุณกับเขาอ่ะเป็นคนใหม่ของกันและกัน แต่ว่าตัวเขามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบกับคนเดิมนะคะ คือเขาต้องเคลียร์เรื่องเรื่องนั้นก่อนเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคนได้ เริ่มต้นใหม่แบบดีๆเลยนะ The World คือเริ่มต้นใหม่แบบเป็นครอบครัวกันจริงๆแบบมั่นคงแบบมั่งคั่งไม่ใช่แค่คบกันไปวันๆ นี่คือสิ่งที่เขาคิดร่วมกันกับคุณ แต่ถ้าคนคนนี้ คนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้เป็นสามีหรือว่าภรรยาของคุณ เขายังรักคุณอยู่นะคะ แล้วก็เมย์รู้สึกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย น่าจะไม่ได้ตัวเขาเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัวว่าให้มันจะให้มันเกิดขึ้น เมย์มองว่าตัวเขาเองอยากที่ยังจะอยากที่จะยังเข้าหาคุณด้วยความรัก อยากที่จะง้อคุณด้วยความรักนะ ด้วยความโรแมนติกอยู่ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Chariot นะคะ เขาเองก็ยังอยากที่จะ take action เข้าหาคุณ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็มีโอกาสที่เขาเองจะเดินทางมาเจอคุณนะคะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างในการที่พยายามที่จะ พูดคุยหรือติดต่อกับตัวคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะยังรักคุณอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปนะคะ อันนี้ความรู้สึกของเขานะ โอเค มาดูว่าถ้าตัวเขาเองบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคะ บุคคลคนนี้ถ้าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคะ ณ ตอนนี้ถ้าบอกได้ I feel even though I feel you even though we are apart เขาบอกว่าต่อให้คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ เขาเองก็ยังคิด คิดและรู้สึกถึงคุณตลอดนะ We will be together again คุณกับเขาจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง You and I were too young คุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเด็กเกินไปในเรื่องของความรักนะคะ I am not available บางคนเขาไม่ว่าง เขาอาจจะมีครอบครัว มีคนที่เขาจะต้องดีล มีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ You don't know how hard it was to let you go เขาบอกคุณไม่รู้หรอกว่ายากแค่ไหนกับการที่จะปล่อยคุณไป ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าเขารักคุณนะ คนคนนี้ I want to be more than friends เขาอยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ Just being near you is intoxicating เขาบอกการที่แบบแค่อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ มันก็รู้สึกปลอดภัย มันรู้สึกสบายใจ มันรู้สึกไม่ toxic นะคะ เวลาอยู่กับคุณ We need to let each other go บางคนในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาปล่อยมือกันไปแล้ว เพราะว่าภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซัง แต่ไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเพื่อดึงกลับคุณกลับไปอีกนะคะ I replay our conversations over and over เขาย้อนอ่านแชทคุณเสมอนะคะ คิดเรื่องบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาอยู่เสมอ I love you unconditionally นะคะ I wish I I could share my good news with you คนคนนี้เขาบอกว่าเขารักและหวังดีกับคุณเสมอนะคะ รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข รักคุณจริงๆนะ รักจากใจ แล้วมันเหมือนตัวเขาเองอ่ะ น่าจะมีเรื่องดีๆ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากที่จะบอกคุณด้วยนะคะ อ่ะ โอเค มาดูว่า <coughs> Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคนในเรื่องของความรักนะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคนเรื่องความรักนะคะ It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all. มันปลอดภัยที่คุณจะรักนะ ปลอดภัยที่จะปลอดภัยที่จะเปิดใจให้กับความรักนะคะ Let go of control issue. Allow the situation to unfold naturally. ไม่ต้องไปควบคุมผลลัพธ์ ไม่ต้องไปคาดหวังมาก ปล่อยให้สถานการณ์นี้ ปล่อยให้ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นไปตามธรรมชาติ True love this this is the romance of a lifetime เขาบอกว่าความรักครั้งนี้เป็นรักแท้ของคุณ แล้วเป็นความรักที่จะเป็นรักเดียวตลอดชีวิต อันนี้ก็แล้วแต่ความสัมพันธ์สถานการณ์ของคนแต่ละคนนะคะ Codependency addictions are affecting your romantic life อย่างที่เมย์บอกอะ มันเหมือนมันมี บ่วง มันมีการเสพติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีพันธสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันส่งผลกระทบกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ Calling calling in your soulmate นะคะ Your prayer affirmations and visualizations help bring you together บางคนไปขอพรก็ได้นะ ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันลองไปขอพรร่วมกันดู ก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยเคลียร์ปัญหาต่างๆ ร่วมกันได้หรือจับมือหรือผ่านด้วยกันไปได้ แต่ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่เมย์มองว่าคุณเองอาจจะดึงดูด soulmate ใหม่ ความรักใหม่เข้ามานะคะ โอเค The Whisper of Love นะคะ อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุน้ำนะ หมายเลข สี่สิบสอง Rest and relaxation is essential. We all have a fundamental need to take a break. เขาบอกว่าถ้าเหนื่อยมากอะพักก่อนนะ เหนื่อยนักก็พักหน่อย ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายาม ถ้าใจมันหนักมาก ถ้ามันเหนื่อยมาก มันแบกอะไรหลายอย่าง ถ้ามันอึดอัดมากก็ร้องไห้มันออกมานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องถือมันไว้ ไม่จำเป็นจะต้องแบกมันไว้นะ อืม พักบ้างนะคะ โอเค Rose Oracle อยากที่จะให้คำกับชาว คำแนะนำกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ Sub Rosa Hidden in plain sight Mystery Learning and Teaching เขาบอกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ มันมีความลับของมัน มันมีปริศนาของมันที่มันเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างคำตอบนะคะ เมย์มองว่าถ้าถึงเวลาเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเปิดเผยตัวตนของมันเองว่าเพราะอะไรทำไมเรื่องนั้นถึงเกิดขึ้นนะคะ ขอแค่คุณเรียนรู้จากเรื่องราวที่มันกำลังสอนคุณอยู่ณตอนนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปหรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ อย่าป่วยอย่าไข้นะคะ อย่าเฮงปังๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ